บริษัท บี เอ็น เอ็น Innovation จำกัด หรือ BNN Direct จัดงาน BNN Grow Award สมาชิกแห่ร่วมงาน งานนี้จัดขึ้นเพื่อให้สมาชิกที่สร้างยอดขายขึ้นรับเข็มเกียรติยศ โดยมี Big Surprise มอบรถ Mercedes-Benz ถึง สอง คัน ให้กับสมาชิกที่มียอดขายสูงสุด สอง ท่าน พร้อมเปิดตัวความร่วมมือทางธุรกิจกับ สาม บริษัทชั้นนำ ประกอบด้วย MORE Return PLC BNN Direct และ Merck เก้าหนึ่งห้า โดยมีคุณเฉลิมพงษ์มหาวานิชวงศ์ตัวแทนจากบริษัท MORE Return PLC คุณณธกฤษ ชูพานิช ซี อี โอ จาก BNN Direct และคุณจอมธนินท์ ครุฑาฤทธิ์บารมี ตัวแทนจาก Merck เก้าหนึ่งห้า เข้าร่วมงาน เพื่อตอกย้ำความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกทุกท่าน โดยได้แถลงนโยบายและแนวทางการเปิดตลาดสินค้าตัวใหม่แบบ Omni Channel กับระบบแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุด Auto Post ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทที่ต้องการขับเคลื่อนองค์กรด้วยระบบออนไลน์เต็มรูปแบบงานนี้จัดว่าคุ้มค่าแห่งการรอคอย
อย่างที่เราแจ้งไปเมื่อประมาณเดือนกว่าที่แล้วว่าเราต้องการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อคนทำเครือข่าย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเอาตัวอย่างของเอาแอปพลิเคชันจริง ๆ เลยที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมาให้กับสมาชิกได้ดูกันว่าณวันนี้วิธีการทำงานในวงการเครือข่ายเนี่ยมันไม่ต้องยากอีกต่อไป
ค่ะ
เอาแบบง่ายๆก็ได้แค่กดไม่กี่ครั้งก็สามารถที่จะขึ้นสู่โลกโซเชียลมีเดียได้เรียบร้อยแล้วครับ
ความพิเศษของแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ มีการนำ innovation อะไรเข้ามามันเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าก่อนที่จะพัฒนาตัวนี้ได้เนี่ยในการพัฒนาเองจริงๆแล้วต้องต้องใช้ logic ในการพัฒนาค่อนข้างค่อนข้างจะซับซ้อนเนื่องจากว่าโดยทั่วไปการที่จะโพสต์คอนเทนต์บน Facebook ได้โดยจากแพลตฟอร์มกลางแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยเป็นเรื่องยาก ต้องมีการใช้ logic ในการที่จะทำให้มันถูกต้องกับ Facebook ด้วย บี เอ็น เอ็น เราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะแฮกระบบของคนชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันถูกต้อง แต่โจทย์คือทำอย่างไรทำแล้วเนี่ยทำให้ลูกทุกคนสามารถที่จะโพสต์คอนเทนต์ได้ทำคอนเทนต์ได้โดยที่แบบแค่ทำง่ายๆที่บ้านแล้วก็ปลอดภัย Facebook ยอมรับอะไรเงี้ยเป็นเรื่องยากตรงนี้ครับ
แบบนี้ตัวแอปพลิเคชันเองจะต้องมีความง่ายสำหรับตัวผู้สูงอายุด้วยไหมอะ
และแน่นอน
ใช่ใช่ครับ ต้องง่ายมากๆ เพราะว่าของเรานี่เราบอกว่ากดแค่ สาม ครั้งพอเป็นพอไหวไหม ต่อให้เป็นเป็นคนที่สูงอายุอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ แค่กด หนึ่ง สอง สาม ก็ขึ้นคอนเทนต์ได้แล้วเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันง่ายที่สุด คนทำเครือข่ายต้องมันต้องง่ายแบบนี้
แน่นอนว่าวันนี้ยังเป็นการเปิดตัวระหว่างการค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้นอกจากวันนี้ต้องบอกเป็นเป็นข่าวดีมากๆว่ามีการเป็นการประกาศเรื่องของการร่วมมือทางการค้า ระหว่าง บี เอ็น เรากับ Merck เก้าหนึ่งห้า แล้วก็รวมทั้ง More Return ด้วย ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยฝั่งหนึ่งทาง Merck เองก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการสอน online marketing เราต้องการที่ทำให้คนเครือข่ายของเราเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจเรื่องของการทำ online marketing แบบจริง ๆ จังๆ Merck เองเนี่ยเก่งเรื่องนี้มากๆ Merck เป็นหนึ่งในบริษัทลูกที่ที่ให้กับบริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่มากๆในวงการทีวี แล้วก็ทำเรื่องนี้เก่งมากๆ เราอ่ะดีใจที่ได้เขามาช่วยช่วยสอนให้คนของคนในธุรกิจเครือข่ายเราเองเนี่ยมีความรู้อย่างเป็นจริงเป็นจังมีความรู้ที่ถูกต้องจริง ๆ และส่วนมอเองเนี่ยมอเป็น มอเป็นหนึ่งในในบริษัทที่มีของในมือเยอะ มีสินค้าดีๆ มีทุกอย่างดีๆ แล้วดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับทางคู่ค้ากับทางมอ เพราะว่าเราเองก็อยากจะมีสินค้าดีๆ เข้ามาให้กับสมาชิกให้กับให้กับสังคมไทยด้วยเช่นกันนี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่มีทั้งครูที่ดี แล้วก็มีสินค้าดีๆมาด้วยกัน
ค่ะอ่ะทางฝั่งนี้บ้างดีกว่า
แล้วถ้ามอง หาฝั่งนู้นหน่อยนะ
ได้มาร่วมกับทาง บี เอ็น เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆ Merck เนี่ยเอ่อค่อนข้างพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนกับทาง บี เอ็น เอ็น นะครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องของการเอ่อเครื่องมือนะครับที่เราช่วยกันพัฒนาช่วยกัน develop ขึ้นมา แล้วก็พร้อมในเรื่องของสินค้าที่ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสินค้าแต่ละตัวจะต้องขายในช่องทางไหนนะครับ ต้องทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับแล้วก็ต้องทำการตลาดช่องทางไหนดีที่สุดนะครับ แล้วรวมไปถึงเอ่อเรื่องของการ training การสอนนะครับเอ่อเราก็ค่อนข้างพร้อมพอสมควรเหมือนกันที่จะ เอ่อต้อนรับนักเรียนนะครับที่มาจากทาง บี เอ็น เอ็น นะครับก็ บี เอ็น เอ็น จะเป็นคนคัดกรองคนที่เอ่อสนใจจริงๆนะครับ ตั้งใจจริงๆในการในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ซึ่งเอ่อต้องบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดว่าการทำการตลาดออนไลน์เนี่ยต่อไปเนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดจริงๆนะครับที่ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ามาเรียนรู้อย่างน้อยๆเนี่ยถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมหรือยังไม่เก่งเนี่ยเอ่อก็ก็ไม่อยากให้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 กลัวในเรื่องของการเริ่มต้นในการเรียนอะไรใหม่ๆนะครับ เราเนี่ย Merck เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างที่จะมีผู้เชี่ยวชาญค่อนข้างครบนะครับ ที่จะสอนให้กับเอ่อทางสมาชิกทุกคนเนี่ยก้าวไปสู่เรื่องของการเป็นมืออาชีพในการทำการตลาดออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะอ่ะทางด้านฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ครับก็ของผมก็ในฐานะตัวแทนของบริษัท MORE Return นะครับมหาชนจำกัดเนี่ยก็จริงๆเราอยู่ในธุรกิจมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาเราทำธุรกิจหลากหลายมาก ทั้งสินค้าบริการต่างๆนานานะครับ ก็จุดหนึ่งที่เราพบเลยนะครับต่อให้มีสินค้าดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนขายเนี่ยมันไม่ดีหรือว่าช่องทางไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งของ MORE Return เนี่ยเราสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีได้ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ที่เอามาโชว์ในงานก็คือเอ่อเราได้เป็นเราเรียกว่าเป็น exclusivity นะครับในส่วนของแร่ไพโรไซต์ที่มีเหมืองอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยเนี่ยซึ่งนอกเหนือจากการที่เราเอาไปทำระบบกรองน้ำดีน้ำเสียในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรายังเอามันมาบรรจุอยู่ในเครื่องกรองน้ำด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าการที่ได้ทางทาง บี เอ็น เอ็น แล้วก็ Merck เนี่ยมาช่วยกันนำเอาสินค้าที่ดีแบบนี้เข้าสู่ผู้บริโภคโดยผ่านช่องทางขายตรงเนี่ยมันจะทำให้สินค้าที่ดีเนี่ยเข้าถึงมือคนได้อย่างลึกซึ้งได้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ก็หวังเชื่อมั่นมากๆเลยว่าในอนาคตเนี่ยนะครับความร่วมมือกันระหว่างสามปาร์ตี้เนี่ยจะทำให้ทางมอเราเองซึ่งสามารถเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีๆเนี่ย สามารถกระจายไปได้อย่างกระชับและตรงประเด็นมากๆครับ
แน่นอนว่าเดือนหน้าลุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้ทุกคนได้เห็นภาพแพลตฟอร์มที่แบบง่ายๆก่อน ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเขาว่าภาพใหญ่ของเราคือเขาว่ามีแชทบอทมีทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำหรับบางคนจะถือว่าเป็นเรื่องที่ยากยาวแล้วเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่บอกว่าทุกคนจะได้ แต่เราก็จะมีคุณครูอย่างเมิร์กเนี่ยมาคอยสอน ใครก็ตามที่สมมติผ่านเกณฑ์ของเราได้ปุ๊บเขาเขาก็จะได้มีสิทธิ์ที่จะไปใช้แพลตฟอร์ม เพราะของดีอุปกรณ์ที่ดีถ้าเกิดฝีมือไม่ถึงหรือ skill ไม่ได้ มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
หลังจากนี้วางเป้าหมายยังไงบ้างคะ
เป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นเมื่อเมื่อช่วงเช้าที่เราประกาศเอาไว้ก็คือว่าคำว่า social marketing เป็นแค่ part เดียวเอง เรายังมี e-commerce ที่เราเอามาเอามาพัฒนาเพิ่มเติมอีกมันมั่นใจมากๆว่าปีหน้าเนี่ยมีลูกมีคนในสมาชิกของเราเนี่ยไม่อย่างน้อยๆก็คือ หมื่น ชีวิตที่จะทำ online marketing เป็น โจทย์คือถ้าคนมีคนถึง หมื่น คนครับที่ทำ online marketing เป็นเนี่ยผมกล้าบอกยอดขายพันล้านไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ
จนเดียวอันนี้คือเรื่องง่ายมากๆจริงๆ เรามีทีมงานของเราเนี่ยแค่แค่ สิบห้า คนทำ online marketing เป็นทำโซเชียลเป็นทำทำอีคอมเมิร์ซเป็นแค่ สิบห้า คนรวมกันก็ สองร้อย กว่าล้านแล้ว
ค่ะสุดท้ายอยากให้
เรากำลังพูดถึงคนเป็นหมื่นคน
สุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับ
ฝากถึงโปรเจกต์นี้หน่อยแล้วกันค่ะ
ครับก็ฝากจริงๆครับว่าเราตั้งใจ บี เอ็น เกิดมาด้วยความตั้งใจแค่ สอง เรื่อง อันที่ หนึ่ง คือเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กับคนหลายๆคน หลายๆคนที่แบบพยายามมองหาโอกาส ลองดูว่าจริงๆอันนี้คือมันเป็นโอกาสที่ใช่หรือเปล่า เราพิสูจน์มาแล้วเต็มสองปีเต็มที่เราช่วยสมาชิกทุกคนให้ทุกคนมีรายได้มีมีเงินดูแลครอบครัวได้เป็น part ที่หนึ่งคือเราต้องการเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กับพวกเราหลายๆคนจริง ๆ ส่วนที่สองก็คือว่าเราต้องการให้เครื่องมือที่ดีณวันนี้เราทำธุรกิจเครือข่าย เรามีรายได้ต้องมีรายเหลือให้ได้ทำให้แพลตฟอร์มมันง่ายมากพอที่คนไม่ว่าทุกคนน่ะจะอายุเท่าไหร่คุณต้องเริ่มที่ออนไลน์ได้ มากน้อยไม่เท่ากัน ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเก่งทั้งหมด แต่ทุกคนต้องมีต้องเข้าใจและเข้าถึงของ online marketing ให้ได้ครับ ให้คนไทยมีเครื่องมือแบบนี้มาในมือ แล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่แบบถึงขั้นเป็นไปเป็นโปรอยากไปฝั่ง social marketing อยากไปฝั่งของอีคอมเมิร์ซเราช่วยหมดเรามีคนช่วยเราอยู่ทุก ๆ เรื่องจริง ๆ ก็อยากครับอยากให้เรามาร่วมมือกัน ผมต้องการให้คนไทยได้เปลี่ยนแปลงสังคม ให้คนไทยได้มีอาชีพ ให้คนไทยได้มีอะไรใหม่ๆ เรารู้อยู่แล้วออนไลน์มันสำคัญอ่ะแต่ถึงจุดนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นจริงสำหรับสำหรับพวกเราทุกๆคนต่างหากโจทย์นี้ยากมากหวังว่าจะมาร่วมมือกันครับ
โอเคค่ะ
ครับครับ
ขออนุญาต